มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็ได้เมนูส้มตำจ้ะ ส้มตำกับปิ้งปลาเข็งใหญ่จ้ะ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวตัวนี้เอาออกก่อนนะจ๊ะ ปิ้ง ปิ้งไหม้ ไหม้แต่ข้างนอกแหละจ้ะ ข้างในบ่ไหม้ดอก กินกับส้มตำจ้ะ แล้วก็มีผัก มาจ้ะ มาแซ่บๆ กันจ้ะ ปิ้งจนอันเหงื่อแตกเหงื่อแตน กินกับข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ไปปิ้งปลาเข็ง ข้าวเหนียวก็เย็นหมดละจ้ะ แซ่บคือเก่า จ้ำน้ำก่อน ว่าสิตำบักถั่วเนาะ บักถั่วบ่มีจ้ะ เอาออกเลย อืม มันดีดีจ้ะ อืม อืม มันคัก อืม กลาง อืม ยำกลาง อืม แซ่บคักจ้ะ คันได้กินกับตำบักถั่วแม่นสิเข้ากันแฮง ยอดผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำ มีไข่บ่ ท้องใหญ่ว่าแต่สิมีไข่ ตอนแรกว่าสิปิ้งจ้ะ โอ้ บ่แม่น ว่าสิป่น แต่ว่ามื้อวานก็ป่นบักเขือไปแล้วเนาะ ก็เลยอั่นปิ้งกินดีกว่าวะ หนังก็มันดีดี ทาเกลือหลายโพดเค็มในหนัง คนขึ้นมาค่ะ จ้ำน้ำ อืม กินตอนอั่นบ่ายโมงเลยจ้ะตอนนี้ ข้าวเที่ยง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันจ้ะ คาเฮ็ดเวียกบ่แล้ว กินหิวหิวมันจั่งแซ่บเนาะ ถ่ายคลิปมื้อนี้ก็เอาไว้ลงมื้ออื่นจ้ะ หือ ขออภัยเด้อจ้ะ อืม ก้างคือหลายค่ะ อืม มันแฮง ปลาเข็งนี่หอมหอมเลยจ้ะ กลิ่นหอมดี ตัวหนึ่งสิจ่งไว้ให้ลูกสาว เพิ่นไปอั่นขายของกับพ่อจ้ะ มื้อนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่นสิไปเนาะ แม่ก็สิหยุดจ้ะ กินไปท้องก็ฮ้องไป หิว คันได้ใส่ไมค์นี่ได้ยินเสียงแบบดังเลยเดะจ้ะ กำลังสั่งไมค์อยู่จ้ะ บ่ทันมา อันนี้เอาใส่แต่ไมค์โทรศัพท์เนาะ บ่ทันได้อั่น ซื้อไมค์เนาะจ้ะ กำลังสั่ง เสียงบ่ดังปานใดเนาะจ้ะ แซ่บ อันนี้ก็ซื้อมาไว้แต่หลายมื้อแล้วจ้ะยอดอันผักกระเฉดว่าสิเฮ็ดขนมจีนกิน บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เริ่มเหี่ยวแล้ว ขายของอีกฮอดวันพฤหัสจ้ะวันศุกร์ก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ลูกสาวหยุดเรียนที่ยี่สิบสองเนาะ ก็สิได้กลับบ้านสิได้ไปถ่ายบรรยากาศบ้านๆให้เบิ่งเด้อจ้าบัดนี้ อันนี้มีแต่บรรยากาศเนี่ยอันบ้านเช่าเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปถ่ายบรรยากาศบ้านเฮาบัดนี้ เป็นหวัดก็บ่เซาจักเทื่อ กลางเว็นนั่นพออยู่แต่ว่ากลางคืนนั่นไอจ้ะ ไอจนเจ็บคอหมด กินยาหมดหลายแล้วบ่เซาจักเทื่อ จนได้ปล่อยให้เซาเองบัดนี้ กินสิอิ่มแล้วท้องยังฮ้องอยู่ แซ่บคักจ้ามัน ขอโทษขออภัยเด้อจ้าที่กินบ่สุภาพเนาะ เดี๋ยวสิไปกินต่ออีก อันคลิปลงยากจ้าอันคลิปยาวลงยากยากจักเป็นอิหยัง ก็เลยอันสิไปกินต่อข้างหลังกล่องนะจ๊ะเนาะกินต่อให้หมด บ่ทันได้อิ่มแฮงปานใดอยู่ ก็สิบสอง สี่สิบสามนาทีแล้วจ้ะ ก็ฝากนำแหน่เด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของดอกฝ้ายพากินพาแซ่บนำแหน่เด้อจ้ะ กำลังเริ่มเฮ็ดเนาะจ้ะก็ติชม คอมเมนต์ติชมได้เด้อจ้ะสิปรับปรุงเนาะ ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้ะเวลาก็บ่ค่อยมีปานใดดอกจ้ะยาก ยากเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า